เลย ลองดู
กากกากกากอยู่นะ
เห็น เห็น เห็นด้วย เห็นด้วย เห็นเบิ่ง เป็นจั่งใดเนาะ
ก็เลยมา
ลองดู เฮ็ดจั่งใดให้มันเข้าได้ เอา เออ หันหน้ามาทางนี้มันสิเข้าได้ เออ หันหน้ามาทางนี้ เออ นั่นน่ะ หันหน้ามาทางนี้มันสิเข้าได้มันน่ะ
สิ้นเดือนสิมา โอ้ สิ้นปี
เออ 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 เอา เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา เอา ลอง
เอาไป
เอา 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 เฮ็ดซะได้ เอาออกได้ เอา เห็นไหม เอา
เดี๋ยว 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 เออ เอาออกใส่ไหม
เอา ออกได้ ออกรถ
นี่ นี่
โอ้ ได้ไป ได้ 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 ได้
เดี๋ยวเอามันไปทางตูด
เอาขว้างหาเพื่อนได้ละ เอายามรถ ให้ได้
เอามันไปตูดนะ
เออ
จ้องหัวเขาพับนะ
อีใส่คือเมื่อกี้นี่แหละ แต่ว่า
เอาหัวเขาพับ หัวเขาพับเนี่ยพอดีอะ ลงไปปุ๊บแล้วหัวจมไปตีนที่บ้านอะ
เดี๋ยวเก็บตะไคร้ เออ วางไคร้ วางตะไคร้ แต่อย่าเว้าให้ข้อยได้ยินนี่ยัง เข้าไปเซลฟี่อยู่หน้าบ้านนี่ไหม เซลฟี่อยู่หน้าบ้านนะ เว้าไหอย่างดีเลย
มื้อใด
มื้อนี้เนี่ย ก่อนอีมาเนี่ย ยังอีไปใส่หมองวะ
โอ้ย ใส่มือเขาไม่ได้ โอ้ย
โอ้ย คือกำลังเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ไป
แม่น
ยามตะไคร้ เออ ไปยามตะไคร้
มือจับหันไว้ข้างล่างนี้
กำลังคิด
มือเนี่ย มือขวาเนี่ย
กำลังคิดดูว่าเอาใส่ใส่ใดอยู่ เอา
ใส่ผิดถัง
เอาลองคิด เอาลองเบิ่ง
เอาใส่นี่ดีกว่า
เออ เอาท่าใดท่าใด เอาหัวหน้าให้ เฮ็ดให้นะ เอามีคนเฮ็ดให้
หน้าอีหมุกจุ่มน้ำอยู่ไหมให้หน่อย ไม่ถึงสิแน่นกระดกกระเดี้ยแท้
มันบ่ได้แน่น
อีไปยามตะไคร้ละ
แกหันถึงไหม
อันนี้นะปล่อย ปล่อยเลยมือ
มันขอน
ไว้ข้างล่างนั่นนี่วะ
เออ คือเป้นี่ไหม เฮ็ดคือเป้นะ
เออ ก็เฮ็ดไว้ซะนี่แนวเมื่อกี้นะ เออ เนาะ เออ
แล้วมันว่ายน้ำได้บ่
น้ำหมกอยู่
เออ หัดไว้แน่นมา
มันว่ายน้ำได้อี
น้ำหมก น้ำหมก
ไม่ทำบ่ได้ จะไปเฮ็ดดิ
บ่ บ่
นี่มันอีบืบมันขึ้นมาซะนี่แค่นั้นนะ
เออ
เออ เอาไป ลองไป เอาไป
มันจะว่ายน้ำได้
ไทยแต่อันนั่นเลย ไทยหลังไง
น้ำหมกแล้ว
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปลงข่ายแล้ว
โอเค
ยามมอง
ผมจะไปยามมองแล้ว
โอ้ย กูเครียดนำเจ้าเด้เว้ย สมมุติเจ้าเด้
นี่นะ
เจ้าได้แต่ใส่มาก่อนเด้
ค่อยบ่ใส่เอาไป
บ่ใส่ได้จะได้เป็นหูตาปลา
นี่ว่าดักตะไคร่
นี่นะ อันนี้นะ เอานั้นเดี๋ยว
มาใส่ไข่ เออ เนี่ยนะ ฝายน้ำล้นป่ะ
แม่น
เออ ใส่ไข่น้ำล้น
น้ำล้นครับ ตอนนี้
เก็บไปเฮ็ดกินเมื่อแลงนี่แหละ
กำลังที่ไป
กับแกล้ม
ลงยาม
ไป
ลงยามมอง
ยามมอง ตอนนี้กำลังดูจุดที่เราใส่มองไว้
อ้าว ไป
เดี๋ยวไปดูจุดที่เราใส่มองไว้นะครับ
อย่าเว้าไผเว้า
อยู่อีบ่
มอง มองก็เว้าตะไคร่ได้ไหมเว้ย
อยู่อีบ่ไกล เอาใส่ตะไคร่ไว้อีบ่ไกลครับ เดินไปอีก เอ้ย ย่างไปอีกประมาณสัก 4-5 ก้าวนี่ละ ก็สิฮอดแล้ว ใกล้แล้วครับ มาเบิ่งกันครับ มื้อนี้ใส่ตะไคร่ไว้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงครับ บัดนี้ผมสิลงมายามแล้วครับ ฮอดหม่องแล้วครับ นี่นะครับ ใส่ไปจุดนี้ ผมสิลงไปยามตะไคร่แล้วครับ โอ้ย คันอยากกินบักหอยบักหยังเนี่ย มีหลายโพด แต่ว่าอันปลาเนี่ยหากินยากอยู่ คันบ่ติดตะข่ายนะ คันติดตะข่าย ถ้าติดตะข่ายอะ จะได้กินอยู่
รวมภาษาบ้าน
คันติดมองนั้นอีได้กินหลายมันแน่ คันติดมองนะ
ไป ลองลงไปดูนะ อ้าว มันต้องมีการล็อกล้อก่อน ให้มันได้ มันไหม ถ้าบ่มีจักตัวอีลงไปหาสิแตกหยัง
ปลามองไปกินพูดพูด
เก็บไปห้อมบ่
บ่ ใส่นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา พรุ่งนี้มายามอีก
นี่ เดี๋ยว ขอเปลี่ยน <laughs> ชุดก่อน <laughs> ไปแล้ว ใส่แล้ว มองใส่แล้วมันเลย
โดนแล้วหนึ่งแม่
เอาเกิดมันนำให้ยังไงนะ
เดี๋ยววันนี้คือไปให้ คือไปรถนั่น เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลงไป
มาแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว
โชว์ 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 โชว์ได้ไหมฮะนะ ไงบันได 3 นิ้วมือได้บ่ โอ้ย ปลาซิว
ปลาซิว ปลาขาวน้อย
หมกพอดีเลยครับ
พอดีหมก
เออ โชว์มันอีกตัวด้วย
กระสังแล้ว
เอาตัวให้มันฮึกแหม มันยังกระดกกระเดีย โชว์คักๆ ดู โอ้ โคตรพ่อโคตรแม่หอยนะ
คักขนาดครับ โตบักใหญ่นะครับ
โอเค โอเค
นี่ ใหญ่กะด้อกกะเดี้ย
ใหญ่กะด้อกกะเดี้ย ใหญ่จนบ่มีไหน อันนี้คือบ่งมเสานี่ มันมีไข่นี่ ตัวมันอยู่ใต้เสานี่แหละ บ่
มีรอยอยู่
เพราะว่าบ่ กลางคืนมันขึ้นมาไข่
ไปเอาไปเอ้อเนี่ย เอ้อบ้านเฮาอะ ได้กินย้อนนี่เนี่ย
งมเอาหอยเข้าหั่นน่ะ
ในเป้าป่ะนะ นี่ นี่ นี่
งมหอยเข้าหั่น
หอยเชอรี่นี่แหละ นี่
จัดไป
หอยเชอรี่ บ่ได้ลงไปจักเทื่อนะ
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ตาหาเลย
มันลึงแล้ว มันลึงแล้ว เพิ่นมาใส่ว่ามันตื่นบ่วะ
แม่นเข้ามาใส่ดุโพด เป็นไงก็เบิ่งตามภาพนี่แหละ เอาหัวหน้าแบงค์เหี่ยไปเลยนะ นิ่งใช่นะ ลอยอยู่เอ้ย บ่หูดังไหม หูดังลอยบ่ ฮะ
น้อยแล้ว ตัวนึงแล้ว มีผักเตรียมพร้อมแล้วมั้ยนะ นี่
โดดไปอีกไหม โอ้
อันนี้ อันนี้กับนี่ อันนี้กับนี่
นี่ใส่
คือว่าคุ้มค่า ปลาดุก คืออิ่มอยู่เนี่ยหัว เดี๋ยว นี่
เอ้า สามสี่ตัว
บ่ค่อยใหญ่
อยู่ มันได้ยังไงพวกนี้ บ่ได้ยังไง
โอเค
เอาปลดปลา
กับนี่ เอา
ปลด
ใส่น้ำหลายๆ เอา
โอเค
ผักเกษตรเฮาได้กระสอบเนาะ ใส่ได้ก็เฮาก็อิ่มเลยนะ
ป่นใส่น้ำปลาร้าหลายๆ บ่
หางปลาดุกนะ
เออ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกรัสเซีย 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 ดู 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 พี่น้องครับ พี่น้อง ดู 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 นี่ ปลาดุกรัสเซีย
โอ้ มาแต่สร้างเขาเออ
นี่ครับ ปลาดุกรัสเซีย
บ่ได้มัดใช่ไหม
แต่ถ้าปลาดุกรักเฮียนี่ อีกตัวหนึ่งนะ
เหมือนแต่มัน 3 โมงเช้าเหมือนกัน เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ตบก็โหมหั่น
เดี๋ยวมันปลาดุกเดี๋ยว เดี๋ยวหาปลาดุกก่อน ปลาดุกอีตบสวยเลย
ฟินฟิน ฟินฟิน นิดนึง แก้หนาว
มากินเดียว
เป็นปลาอนุรักษ์
ปลาจะเฮียนะ
ต้อง ปล่อยเข้าไป
ที่จริงมันเป็นสัตว์ไอ้นี่ก็สปีชีส์ไอ้นี่นะทำลายธรรมชาติ มันกินลูกปลา
ต้องเอาปลาอัน
ก็เอาปลาป้องมาปล่อย
อืม
เพราะว่าหัวมันบ่มีปาก
ง่ายเด้
มันอีบ่มีหัวมันอีบ่กินสัตว์พวกนี้
ถูกต้อง
เพราะว่ามันหัวขาด
อ้าว
เสียเลย
คือยังวิ่งเข้าในห้อยนะมันลุยลุยไปนะ
เออ
เย็นบ่
ผลิตบลัวนะ
เย็นบลัวนะ บลัวนะวะโอ้
มันจะเข้าไปดังบลัวนะ
เออ
มันจะเข้าลื่นลื่นลื่นดังบลัว
เออ
ขี่ไว้นะ
เก็บไปจัดติดหัวจวยอ่ะ
สั่นเลยนะ
มันติดหัวจวย
โอ้ยหักคือซื้อก็ได้บ่ต้องเอาออก
ออกกว่านั้นตายที่บ่คิดว่าตาย
อ๋อบ่ตายแล้วบ่ตาย
ปลาดุกนะแต่บ่ปวดคือผู้อื่นวะ
บ่ลองมึงไหม
ลอง
โอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ตบไปแล้วนะนี่ ซื่อๆนะเป็นหูโป้ง
อิหยัง
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่ง
ผมโคโล
นี่เข้าไปนี่ออกมาได้บ่นะ
งัดนี่นั่งที่
โอ้ยมันข่อยไหม
แง่ว่าขาบักอ่ะ
ตัวแม่ตัวแม่
ภาษาภาษาภาษาไอ้อย่าไปจับแม่อย่าไปจับแม่
สิตบเอง
จับให้ตบฮึกนะ
บ่ปล่อย
เออจะปล่อยไหมภาษาปลาดุกย่านยังเนี่ย
อ่า
โอ้แตกภาคว่าเลียดออกกูเดียว
เออ
มือสั่นนะมันปวดขึ้นมา
เอาไหมตะบก
เออ
ลงได้อีกปากหนึ่ง
ใส่ตะไคร้เดี๋ยวใส่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมายามตะไคร้ไว้กัน
มอนของผู้ใดมาลักของแกบุเนี่ยของอะไรเนี่ยโอ้บัดยิ้ม
เป็นจะตายเออเป็นจะตายเขาบอกว่าคือนี่พอได้แค่มันยังยิ้มเนี่ยเบิ่งสภาพคนนั้นเป็นประมาณนี้
เห็นเห็นเห็น ลงมือลง
ไปหยุดไป
เอ้าเฮ้ยมันลอยไปก่อนใส่นั่นนะ
ลงไปบ่ลงไปแกเงียนกันนะมึง
เฮ็ดดีๆบ่เฮ็ด
เออเอาเดียวกันนี่เอาต่อกันบ่
อ่ะมันเลยก่อไผ่ไปบ่ได้แม่นบ่บ่
เอาซิกแซกนี่ละ
เอาซิกแซกเอาแบบอันนี้มอๆเอามันอย่างนี้หอถ้าไปพุ่น
ปลา
บ่ก็อย่าไปซิกแซกแบบไก่แหมซิกแซกมอแบบแคบ
ให้มัน
หายใจยากๆเนี่ย
ๆเออ
คือไปนี่ก้อนก็ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยต้องมองบ่ได้หมอหนึงสางคนหนึงกับพุทธปลาดัดเงียงคือเนาะมันก็แล้วแม่มันละเงียงละนะโอ้
แล้วแต่เฮ็ดเอา
เบิ่งกัน แย่งกัน
แย่งหยัง บ่แม่นกระจก
ยังบ่นี่
ก็บ่ซอยเจ้าหั่นแหล้ว
แม่น ต้องมาซอย
ให้มัดติดหั่นไว้
ให้ยันเฮิงเงินเด้อ บุญเด็กก็เข้าตายนะ
เฮ็ดคือฟันเลย
บ่ มันตายอยู่ฝั่งนั้น
สับไปสับมา
ตายฝั่งหุ้นวะ
เฮ้ เดี๋ยวๆ บ่เป็นหยัง
โอ้ย หอยเรานี่ไม่
เอา พี่ไอ้มาเติมเลย
มัดให้มันแล้วให้เดียวเลย อย่าไปนี่กันเนาะ
บ่ บ่ ไปมัดไว้นี่
เพราะถ้ามันคล้องกันให้ผู้หนึ่งปลดนำตูดไป เออ ถ้ามันติดเนี่ยก็ได้ปลดนำตูดกัน
ดีใจนำนะครับ
ตัดตะข่ายเอาปลา
ฮักเขา แพงเขา
เออ แพงเท่านั้นสิ
อันแล้วคือบ่ไปนะ โอ้ย โอ้ย บ่ไป เอาพี่ไอ้
เอาใส่ได้บ่เนี่ย
จับดู ผมจะปลดให้
โอ้ย บาดนี้จัง บาดนี้ เต็มเลยบาดนี้ โอ้ย บ่หลุดแล้ว ด่างเพียกลางกอง มันทอดนี่เพียด่างสุดน่ะ โอ้
มันคล้องกันอยู่หั่นเนอะ
เพียกองเพียไรมันคอยมันน่ะ กินไปนี่ที่ละบาดนี้ เพียคอยมันกองกลางเพีย เออ
เจ้าของขึ้นเลยคือ
ตัดมันนี้ ตัดกลับมาหันเบิดพอดีบ่ ตัดมันนี้ ตัดไปหัน หาบ่เบิดก็ตัดมาอีกฝั่งหนึ่ง
บ่ แต่สุดหันพอเลย
แต่ตัดมาเบิ่งก่อน เหลือหลายปานใด มันเหลือเท่าใดก็ค่อยตัดให้กัน เออ
โอ้ เดี๋ยวๆ คุณ
หืม
สุดกะว่าไม่สุดบ่หั่น
สุด
เอาว่ามันสุด เอามานี่ก็ได้
เออ เอา
พุ่น มันอ้อมไปฮอดพุ่นนี่น่ะ
เออ มาเนี่ย มานี่ มานี่
เอาเสียบนี่ก่อน อันด้านนี้ค่อยไปล้างหั่นไหม
พุ่น มันสิสุดฝั่งนั้นพุ่นพอดีพี่ได้
เออ แล้วแต่
เอา กดมา ปลดไปซ้ำบัดนี้แม่
สุดฝั่งนั้นก็เอามานี่เนาะ
นั่นนะ คือแบบเขาซื้อ
เจ้าเนี่ย เป็นผู้ใส่ห้ามผู้ใด
เฮ้ย แล้วกู ได้มาเก็บดังมาเนี่ย
ไปนี่ละ เออไปแล้ว
โอ้
บ่ตัวต่อให้สุดอะ
ไปทางหนึ่งบ่ไปโอ้ย โอ้สมพ
ปล่อยไป
ของอันจักไปใส่สุดใส่บ่นะว่าฟังอยู่บ่ สุด
ที่ไปปล้นยักษ์
พูดไม่เขาแปลเขาเสียบไปพวกอะไร มันไปใส่มันอยู่ในอ่าง
แน่บงอันตรงๆนะ เออนั่นแหละ
หาฟังคุณแม่ งาน เนี่ย ทุก ดึงไปพุ่นอีกพุ่น ไปหันเออออกหนีจากมันน่ะมันเหลือกระยามัน ก็ต้องไปเสียบให้มันสุดเข้าใจบ่เสียบตรงที่ให้มันตึงเสียมันงานนี่เสีย
อ๋อ มันอยู่นี่
เอา
เออ เราหันอยู่เดี๋ยว ฟังมันพูดเดี๋ยวยี่เนี่ยเขา ย้อนบ่จะขึ้นย้อนหนาวเนี่ย เหมือนผู้ใดมายามเก็บหมองนมเนี่ย เยอะ มื้ออื่นบ่รู้ว่าผู้ใดสิมา เก็บด่างเด้อ โอ้ ยาสูบยาจัดแล้วตอนนี้ โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ มื้อเช้า ค่อยบ่พ้นงาน นี่ใส่ดักไว้ก่อนครับ นี่เช้ามาดูผลงานกันครับผม
เพื่อเอาเสียงมานี่บ่ได้บ่ กระติกอ่ะ เอาเสียงมานี่ละบ่ต้องเอากลับหรอก
เออหอยพอได้
จังได๋มื้ออื่นก็มาเอาเที่ยวน่ะ
ไปเป็นเสียให้เขาก็นั่นเอาล่ะ
โอ้ท่านผู้ใดมาลักนี่ตามขาข้อม
ได้คันใดคันนั้นหรือคันนี้
ยัง
นี่บ่ได้ไปคันใด
เป็นบ้าบ่ ขับบ่ได้แล้วตอนนี้ผู้ใดไปคันใดก็สร้างอีซ้อนอย่างเดียวบ่ได้
คันใดก็ได้เลย
แต่ก็
ขึ้นมานี่คนนะ
ยักสูบยาวแห่งแล้วเนี่ย
ไป ต้นไม้ขึ้นไปนำกันนู้น
แล้วบ่เลยเหรอ
ขึ้นแล้ว นี่ให้ทำเป็นน้ำตุ๊ด อันไม่นี่มา ขึ้นไป ขึ้นไปดีๆ ไป ขึ้น
โอ้ ขึ้นทางนี้ก็ได้
แล้วปิงเป็นยัง อันแอวอยู่หุ้นคักแน่กะเชียงนะ
นั่งดีๆ เดี๋ยวมันดี กลับบ้านก่อน มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมายาม เบิ่ง
คนละ
เบิ่งผลงาน นี่เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน
เฮ้ย อยู่ผู้เดียวยังควางอันเบ็ดไปกว่า พาดอยู่ฝั่งนั้นพุ้นนี่ เอาให้จิบอ้อมไหมวะ
คืออยู่
ปลาก็ไม่ได้ตัว เอาแค่ยังโซ่เนี่ย แค่ยังโซ่
กำลังถ่าย
นี่นะ วัยรุ่นก้านยิงแล้ว วัยรุ่น อ๋อ ผู้สาวก็มีด้วยนะ แหม สาวลิ้นอย่างนี้ได้ เอา นั่นมาขายอันนี้เขามา
ขายยังไงนะ ไม่ได้ซื้อกินมาเอานะ
เออ ไม่ได้จอดซื้อกินได้ป่ะ น้ำเหรอ
อ๋อ
ระวังยิงกันปุ้งปังปัง
เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวไปยามใหม่เด้อ
เป็นแมลงมาเอาให้นะ
มันมามอฮด เข้าแซงไปก่อน
ไป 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 ไป
ทางหน้า
ทางหน้ามาเนี่ย ว่า นะ ประกาศแสงกันแล้ววะ
มาบ้านแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยาม เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานมื้ออื่น
เช้าแต่ตี 5 เนาะบ่
วันนี้มาฮอดบ้านละ